เย็นสุดขั๊ว
เยซูควา แปลว่า เก่งจังเลยอ่ะ โอเค คนต่อไปเชิญฮะ
เย็นสดชื่น
เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้คำหลังไม่ใช่ซึ้งนะ โอเค
เย็นสดชื่น
อันหนึ่งสองสาม
เย็นสดชื่น
อันจะเก่งจังเลยอ่ะ คนต่อไปครับเชิญฮะ
네, 우영 씨.
เย็นนานนาน นานนาน นานนาน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใส่วรรณยุกต์ผิดตัวแค่นั้นเองไม่เป็นไร เออเขาบอกว่าอะไรนะฮะ
เย็นนานนาน
เย็นนานหน้าเนี่ย คนต่อไปครับเจอนะ
หอมมาก
발음 너무 좋으시대요.
พูดได้ชัดที่สุดเลยอะนะฮะ
발음이 제일 좋으셨대요.
ขอบคุณครับ
ว้า ว้า ไม่ธรรมดาเลยอ่ะ
준호 씨 방금 커플컵도 너무 잘하셨대요.
คืออย่างนี้คำว่าไม่ธรรมดาของพี่คือนิชคุณไม่เป็นไรหรอกแต่แท็กยอนนะสิ คือคนสุดท้ายไง
งั้นเอาที่แท็กยอนก่อนแล้วกัน
แท็กยอนก่อนดีกว่า
택연 씨.
แท็กยอนแท็กยอนอย่ายอมแพ้นะครับเพราะว่าเขาชัดมากครับพี่ยินดีบอกเขาหน่อยฮะ
택연 씨, 준호 씨 발음보다 더 정확하게 해주세요.
안녕히 계세요.
อันนี้ก่อน เชิญฮะ
예, 아, 예, 예, 예. 아하, 예, 예, 예. 자, 갑니다. 네. 자. รักไทยฮอตเทสมากมาก
ทำไมนิชคุณทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
พรไม่เกี่ยวอะไรกันนะ เหมือนกับแบบว่าไม่มีทางออกแล้วต้องทางนี้อะไร
예 คิดถึงมากมาก
ไม่กัน เดี๋ยว สงสัยต้องจูนอีกข้างหนึ่งหรือเปล่า โอเคเอาเป็นว่าถ้าเกิดอยากจะนิยามว่าแป้งหอมเย็นของ Eversense ตัวใหม่ล่าสุดเขาอยากนิยามว่าไงก็คือรัก Hottest มากๆอย่างนี้เหรอ Yeah รักอ๋อ
Yeah.
yeah โอเค นิชคุณดีกว่าครับ <laughs> นิชคุณเลยดีกว่าครับเชิญนะ
อ่า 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 ทั้งคูลทั้งหอมใช้ได้ตลอดปีด้วยครับ
ของจริงเลยอ่ะต้องเป็นอย่างนี้ <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับทีนี้